โอมเอ อวิชาทั้งมวล ถูกจับประจานมัดและนี่คือประวัติละนาพี่น้องนางเอ๋ยอาจารย์มัน เพราะท่านเป็นแม่ทัพผู้นำกรรมฐานดังไกลไปทั่วทิศลูกศิษย์อาจารย์มี หลวงพ่อชอบหลวงพ่อลาหลวงพ่อชาหลวงพ่อลุยกองกิเลสท่านเดินลุยจนเหลกลานท่านพอลี ลานท่านพอลีตัดกิเลสเด็ดแล้วท่านก็ไม่พอนะ พอเลนะหลวงปู่ตูนหลวงปู่สามติดตามมาด้วยหลวงปู่สิมหลวงปู่อ่อนก็เอิบอิ่มพระญาณวิสิตคือหลวงปู่สิงห์ ล้วนแต่เป็นศิษย์อาจารย์มันสำเร็จอรหันนา มายิ่งยิ่งทั้งหลวงปู่ขาวอนาลโยสู่โพธิญาณอันร่มเย็น เย็น หลวงปู่กงมา สอนชุ่มละเนอสอนมันพระอาจารย์มันดอกนาพี่น้องนา ได้สอนมา หลวงปู่ตื้อก็นักแน่นนาหลวงปู่เวนก็นักนาอาจารย์ฟันท่านสิงห์ทองนี่ท่านก็มองสอนพร้อมสอนมวลนา สอนอาจารย์คำดีแล้วก็มีหลวงปู่เจียหลวงปู่บัวก็ไม่เบื่อทั้งอาจารย์หลวงปู่จวนนาอาจารย์หลวงปู่จวนนะจะเล่าเรื่องจริงเนะไม่มีปู่เจิดนะ ปู่เจอยาหลวงปู่พางทั้งสองพางนี่ท่านก็สั่ง สอนพาดอาจารย์เขียนหลวงปู่สุวัตก็สอนผิดสอนเพ่ง รวมไปทั้งหลวงตานี่ท่านมหาบัวเองรวมเป็นยี่สิบแปดองค์แม่ดอกบัว เอ๋ย ขอน้อมหัตนมัสการพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตท่านเป็นหน่อเนื้อเชื่อสายพุทโธอาจาริโยล้ำเลิศด้วยญาณทุกคนรู้ถึงซึ่งกิตติศัพท์ท่านเป็นแม่ทัพฝ่ายกรรมมาทานพระอริยะเจ้าบรรลุพรหมจรรย์สะเทือนเลื่อนลั่นถึงเทวาลัยวันตัดนกิเลสสำเร็จเด็ดขาดโลกธาตุสะเทือนเลื่อนไหลที่ทำดอกคำน้ำแพร่เชียงใหม่ กิเลสทลายเหมือนเทียนไฟล้นชัยคมปัญญาตัดหยวกสิ้นใหญ่ไม่เหลืออะไรในต้องดิ้นรนเดินตามเบื้องบทพระทศพล จึงข้ามพ้นถึงฝั่งนิพพานกราบขอขมาขออนุญาตนำประวัติพระอาจารย์มั่นเป็นบทขับร้องให้กองกังวานเชิญทุกทุกท่านคอยฟังว่าที่ท่านถือกำเนิดเกิดบ้านคำบงตำบลโขงเจียมป่าเขียวขจีจังหวัดอุบลราชธานีศรีเมืองใหม่ อำเภอตั้ง มา พ่อท่านนั้นหรือก็ชื่อคำดวงคุณแม่จันนั้นเป็นมารดาวันที่ยี่สิบเดือนมกราวันท่านเกิดมาสร้างบารมีปีโพศสองสี่หนึ่งสามได้ฤกษ์ยามตามธรรมวิธีกำเนิดเกิดมาปัญญาเกิดมีพอสิบห้าปีท่านจึงได้ไป บรรพชาเป็นสามเณรขมักเนคเมนด้วยจิตมุ่งมาอยากศึกษาธรรมะวินัย แววเริ่มใช้ครั้งบรรพชาอยู่สองปี บิดาขอร้องหยุดเลิกครองเนยลาสิขามาช่วยพ่อแม่ปักดำทำนาศึกออกมาช่วยงานที่มีใจทวินอยู่ทุกคืนวันหลับนี่ก็ฝันทุกวันทุกวีถึงผ้าเหลืองสวยดังมาลีหากโอกาสมีจะบวชคืนมาคิดถึงครั้งคำสั่งของยายได้สั่งเอาไว้ทุกวันที่ว่าต้องบวชนะให้ยายเพราะยายเลี้ยงมายายปรารถนาตั้งเจตจำนง ศึกเนนมาเวลาห้าปีเหมือนชินนาสีคำจนนนส่งหลวงปู่เสาท่านเดินธุดงค์ผ่านบ้านคำบงจังหวัดอุบล เมื่อฟังเทศนี่ก็เริ่มบรรเทา เกิดศรัทธามาอย่างท่วมทนเกิดความเบื่อและเหลือจะทนกะโลกา อันสาทานตัดสินใจ ว่าไปออกบวชวัดศรีอุบล ถิ่นบัวบานอุปชาอ่อนเป็นพระอาจารย์ให้หลวงปู่มั่นท่านได้บวชมาเมื่อบวชเสร็จนี่ก็ขอเป็นศิษย์ หลวงปู่เสาเพื่อไปศึกษา โดยเคร่งครัดวิปัสสนาบริกรรมคาถาว่าพุทโธ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานด้วยความขยันไม่มีโยกโย เดินจงกรมภายใต้ร่มโพ ใช่พุทโธเนเป็นเครื่องนำทางได้เกิดมีสุบินนิมิต เห็นด้วยจิตที่ส่องกระจ่างเห็นตัวท่านกำลังเดินทางกลางทุ่งว่างที่วัง เวง ไปเหลือบนิคเมนนี่เห็นต้นศาสตร์มีใครตัดก็หรือว่าลมเองใหญ่สามคนโอบสูงแค่คืบเองยืนเพ่งเล็งจนเต็มเนื้อกำลังท่านเลยขึ้นยืนบนโคนชาติไม่มีใบหลัดกำลังผุพังคงเป็นชาติสุดท้ายบั้นปลายสุดทางของเรากระมังจึงนิมิตมากำลังยืนคิดพินิจรำพึงในบัดดลหนึ่งพึงแลเห็นมามาเทียบโคนชาติให้อาจตมาท่านจึงขี่มาวิ่งมาลายไม่เจ้ามาพาวิ่งไม่มีเวียนวกเห็นตู้ปีดกนะเป็นตู้ใบใหญ่ลวดลายสีขาวระวาวระไวตู้ใส่สิ่งใดก็มีได้เปิดดูมองไปข้างหน้าเป็นป่ารกชัดขวากน้ำนะสกัดเลไกลสุดกูไปต่อก็มีได้ได้แต่ยืนดูพออีกสักครู่นะจึงรู้สึกตัวเก็บเอานิมิตมาคิดไตรตรองจึงมองเห็นช่องแห่งความดีชั่วมัวลงโคนชาติประมาทเมามัวหลงตนลืมตัวเกิดแก่เจ็บ ตาย ตัวอาชาคือปัญญาญาณจะนำก้าวผ่านภพชาติไปได้ทำให้หลวงปู่สู่อย่างมั่นใจเร่งให้ปฏิบัติวิปัสสนาป่าในนอนดอนในอยู่เที่ยวรุกขโมยอยู่ตามป่าชาหุบเขาฝั่งคงลงคงคาทำสาลิกาไม่เคยหวาดกลัวที่ทำดอกคำนาเป็นถิ่นสำคัญในคืนแสงจันทร์ที่ส่องสลัวกลางป่าอารันก็สั่นระรัวละสว่างไปทั่วพื้นพระสุธาหลวงปู่มันได้ฟันกิเลสพังทลายโดยไม่เป็นท่าจนสมคะเนเหล่าเทวดาเหาะลงมา ออกจากวิมานเป็นหมื่นเป็นแสนมากันเป็นสายมากราบมาไหว้พระอรหันต์โลกธาตุสะเทือนเลื่อนลั่นเกิดอรหันต์ขึ้นอีกหนึ่งองค์พระพุทธนี่ที่เจ้าของเราเสด็จ เยี่ยมปู่มันหลายท่านหลายองค์สมเป็นบุตรแห่งพุทธพงศ์ที่อยู่ในวงแห่งอาริยาวาส สาธุชนคนดีทั้งหลายเมื่อรู้ความในประวัติตำนานปฏินิปทาของอาจารย์มั่นทุกทุกท่านนาที่มีศรัทธานี่คือแม่ทัพฝ่ายกรรมมาทานสำเร็จญาณด้วยคมปัญญาท่านเป็นที่รักของยักษ์นาคาและเหล่าเทวาบนชั้นเทวันท่านสั่งสอนคนให้มีความคิด สำเร็จกิจเป็นอรหันต์มีมากมีหมายสุดจะประมาณล้วนเป็นศิษย์ท่านอยู่ทั่วเมืองไทย ปีพศสองสี่เก้าสองหลวงปู่จึงกองปล่อยทิ้งถาดกายเข้าสู่นิพพานในวันสุดท้ายเส้นอาลัยวันท่านอำลาอายุหลวงปู่ได้แปดสิบปีที่บวชมานี่ห้าสิบหกพรรษาวัดสุทธาวาสตัดขาดสังขาราสู่อนุปาทิเสสะนิพพานปีพศสองสี่เก้าสองหลวงปู่จึงกองปล่อยทิ้งธาตุกายเข้าสู่นิพพานในวันสุดท้ายเสนอาลัยวันท่าน อำลา